กลายเป็นประเด็นดราม่ากันยกใหญ่สำหรับกรณีที่พิธีกรมากฝีมือดีเจนุ้ยธนวัฒน์โพสต์คลิปในงานอีเวนต์ของละครเกมรักทรยศซึ่งเป็นช่วงที่แอนทองประสมได้สาธิตและอธิบายเกี่ยวกับฉากตบและได้หน้าดีเจนุ้ยจริงบนเวทีแบบไม่ทันตั้งตัวซึ่งคลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลชาวเน็ตได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายจนภายหลังดีเจนุ้ยได้เผยชัดๆว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรกับพี่แอนคือเรื่องมันจบบนเวทีเลยคือมันเป็นโมเมนต์เรื่องที่เรารู้อยู่แล้วพี่แอนเขาปูเรื่องอยู่แล้วว่าเขาจะเล่นกับเราแบบนั้นเราเก็บเอออยู่แล้วว่ามันจะต้องมีช็อตนั้นและไม่ได้โกรธและติดใจเพราะเรารู้จักกันมานานแล้วล่าสุดสาวนางเอก แพทริเซีย กู๊ดหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยว่าเห็นข่าวผ่านๆก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องขนาดนี้ตกใจที่เป็นดราม่าค่ะจริงๆตกใจตั้งแต่มันเกิดขึ้นแล้วแบบอุ้ยพี่แอนแต่หนูรู้ว่าเขาสนิทกันมากมันไม่ควรเป็นเรื่องที่เราหน้าเหวอหนูเสมือนเป็นคนดูท่านหนึ่งแบบโหพี่แอนคือโชคดีที่บรรยากาศในงานมันขำๆมันไม่ได้เป็นอะไรที่มีใครไม่โอเค เราก็เห็นว่าพี่แอนไม่ได้หวังร้ายอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็โอเคค่ะพอกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็รู้สึกว่าว้าวเป็นดราม่าได้ยังไงก่อนหัวเราะก็นี่แหละค่ะเวลาเราเห็นในเน็ตเราอาจจะเห็นแค่คลิปสั้นๆหรือ part สั้นๆของเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วมันก็อาจจะตีความได้หลายๆแบบไม่ได้คุยกับพี่แอนเพราะหนูเชื่อว่าแม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้วคือทุกคนรู้ว่ามันเป็นเรื่องตลกของเขาเขาไม่ได้คิดร้ายหรืออะไรเราเห็นแล้วแบบทำไมทุกอย่างมันเป็นดราม่าไปหมดเลยสมัยนี้